ค่ะ วันนี้ทิพพามาที่หนองหญ้าไซนะคะ เนื้อที่สิบไร่นะคะ ด้านหน้าติดถนนหินคุกของอบตนะคะ มีโครงการจะมาเท ลาดยางแล้วนะคะกำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ ยืนอยู่หน้าที่เนื้อที่สิบไร่ ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ตั้งแต่ต้นสักมุมนู้นนะคะ หน้าวิ่งยาวไปตรงถึงต้นสะเดานะคะ เนื้อที่เป็นรูปลักษณะรูปโฉนดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและลึกลงไปนะคะ ด้านหน้าที่กว้างหนึ่งร้อยเมตรนะคะและลึกลงไปนะคะ เดี๋ยวทิพพาเข้าไปชมนะคะ เนื้อที่สิบไร่นะคะ ลูกค้าขายในไร่ราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะคะ นี้มีมีประตูรั้วรอบขอบชิดนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่นะคะ แล้วมีบ้านพักคนงานหนึ่งหลังนะคะ อันนี้เขาได้ปลูก มะม่วงมะพร้าว แล้วก็ทุเรียนจำนวนห้าสิบต้นนะคะ พื้นที่ลึกลงไปนะคะ ไฟฟ้าประปา อันนี้ด้านหน้าติดถนนนะคะ เขาได้ถมไว้ประมาณหนึ่งงานร้อยตารางเมตรนะคะ ไว้สำหรับปลูกสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็มีบ่อ บ่อน้ำ สำหรับเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตรนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ มีต้นสักนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ปลูกไว้ มีมะละกอ มีกล้วยนะคะ อันนี้พอดีเจ้าของเขาอายุเยอะแล้วเขาไม่สามารถมาดูแลได้ก็เลยอยากจะขายเพื่อเงินไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ที่สวยมากเลยค่ะ เนื้อที่สิบไร่นะคะ ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่สิบไร่ ขายราคาไร่ละหนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาท ที่สวยนะคะร่มรื่น มีต้นไม้ มีบ่อ บ่อเก็บกักน้ำนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะเบอร์นี้ เนื้อที่สิบไร่นะคะ ตำบลหนองหญ้าไซอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อนัดดูได้ทุกวันนะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด เบอร์นี้แอดไลน์ขอรายละเอียดได้นะคะ มีต้นไม้ เบญจพรรณเยอะนะคะ มีกล้วย มะพร้าว มะม่วง และที่สำคัญเจ้าของลงทุนปลูกทุเรียนไว้ห้าสิบต้นนะคะ ที่สวยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้สวัสดีค่ะ